สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูคั่วไก่นะคะ เป็นเมนูอีสานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ส่วน วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็จะซอยตะไคร้นะคะ เพื่อที่จะนำไปตำนะคะ ใส่กับ พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ จะเป็นพริกแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม เมนูนี้เราจะไม่ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็โขลกทุกอย่างนะคะ ให้ละเอียด ก็แล้วแต่นะคะว่าจะใส่ละเอียดขนาดไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแห้งเพิ่มความเผ็ดนะคะ ลงไปอีก แล้วโขลกพริกแห้งให้ ละเอียดเหมือนกันนะคะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเครื่องที่เราจะเอานำไปคั่วนะคะ ส่วนไก่เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะทุกคนตัดชิ้นเรียบร้อย แล้วก็ นำ หม้อใส่น้ำนิดนึงนะคะ ไปตั้งไฟแล้วก็จะเอาเครื่องเราก็ไปผัด ไปคั่วนะคะ พอคั่วเสร็จแล้วก็นำเนื้อไก่ของเรานะคะ ลงไปคั่ว พอคั่วพอสุกนะคะ เราก็จะมาปรุงรสโดยใส่รสดี ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะใส่ เป็นเกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นเราไม่ได้ใส่น้ำเยอะ เราไม่ต้องปรุงรสจัดมากนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยให้น้ำงวด แล้วถ้าน้ำมันงวดนะคะ มันจะทำให้ คั่วไก่เรามันจะเค็มนะคะ ใส่สักนิดนึงแล้วเราค่อยชิมรสนะคะ ใครอยากให้แห้งน้ำแห้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้มีน้ำนิดนึงก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ชิมนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ มะขามเปียกค่ะ เราจะให้มีรสเปรี้ยวไม่ต้องเปรี้ยวมากนะคะ พอให้มีรส นิดนึง แล้วก็คั่วทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปล่อยให้สุก ค่ะ เนื้อไก่สุก ให้น้ำงวดนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายนะคะทุกคน ไม่ยุ่งยากเลย เป็นเมนูที่ อร่อยจัดจ้านเหมือนกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวได้ กินกับข้าวสวยร้อนๆได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ใบกะเพรานะคะ ลงไป ถ้าเราใส่ ดอก ด้วยดิ เม็ดกะเพรานะคะ จะยิ่งเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็คั่ว คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเขาเรียกว่าคั่วนะคะ คั่วอีสานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คั่วจนน้ำแห้งนะคะ จนได้ที่ แล้วก็ชิมรสนะคะ ก็ จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน สังเกตดูอาหารอีสานนะคะ เครื่องที่เราใช้ทำก็ไม่พ้นพวกกระเทียมพริกไทยตะไคร้นะคะ พริกหอมแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็คั่วให้เสร็จให้สุกนะคะ ก็จะได้เมนูคั่วไก่นะคะใครจะทำเป็นไก่บ้านก็ได้นะคะ ไก่บ้านยิ่งจะอร่อยเพราะเนื้อจะแน่น เราจะใช้เนื้อไก่เป็นไข่ซีพีก็ได้นะคะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูคั่วไก่ของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ